หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
บิงกินสแน็คแจ็คของไบร์ทหมดอีกแล้วไปซื้อให้ไบร์ทใหม่เลย ก็ได้
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
ถึงเซเว่นและไปซื้อสแน็คแจ๊คกัน
ไบร์ท บิงไปไหนอะ
บิงไปซื้อขนมสแน็คแจ็ค
ฮะ ไปซื้อขนม
ใช่
ไปคนเดียว
ใช่บิงปั่นจักรยานไป
ได้ไง
บิงกินขนมสแน็คแจ็คของหนูหมดไปเลย
แล้วน้องก็ไปซื้อให้ใหม่ คนเดียว
ใช่
ไปกับพ่อหรือเปล่า
อืม
ฮัลโหล พ่อ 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 พ่ออยู่กับบิงปะอ้าว ไบร์ทบอกว่าบิงไปซื้อขนมสแน็คแจ็คไปคนเดียวด้วย พ่อลองไปตามหาบิงให้หน่อย โอเค โอเค ไงโทรบอกแม่นะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปไปช่วยตามหาน้องบิงดีกว่า บิงอยู่ไหนบิงไปหาบิงอยู่นะ บิงบิง อยู่ไหนเนี่ย จะหาเจอไหมเนี่ย ไปคนเดียวซะด้วย บิง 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 บิงอยู่ไหนบิง
หิวจังเลย พักกินขนมหน่อยดีกว่า แกะได้แล้ว
บิงเห็นไหมไหมบิง บิงไม่อยู่เหรอ อยู่ไหนแล้วเนี่ย บิงอ่ะ บิง ไม่อยู่อีก
อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วย ไปเล่นหน่อยดีกว่า ใกล้จะมืดแล้วกลับบ้านกันดีกว่า อะไรเนี่ย อ้าวจักรยานยางแบน เราต้องเห็นแล้วนะสิเหนื่อยก็เหนื่อย โอ้เหนื่อยจัง อ๋อเรามีสแน็คแจ็คอีกจะกินสแน็คแจ็คอีกอันหนึ่งเลยดีกว่า สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม ไปกันต่อ
บิง หาไม่เจอเลยอ่ะ แม่หนูหาบิงไม่เจอ หาไม่เจอ
ฮะ หาไม่เจอเหรอ บิง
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 บิงอะแม่หนูหาหนูหาหลายที่หนูหาทุกที่แล้วนะหนู
บิงอยู่ไหน แถวนี้หายัง
หาตามบ้านเลย
แถวนี้หาแล้วเหรอ
หาแล้ว
น้องไม่ได้ยินหรือเปล่าหนูเรียกไหม
เรียกเรียกตลอดเวลาตอนที่หนูอยากหา
อ้าวแล้วตอนนี้อยากหาไหม
แย่
แล้วหนูเล่นดอกไม้
ก็ลอง
หนูไม่ตั้งใจหา
ตั้งใจตอนหนูปั่นจักรยานหนูต้องปั่นด้วยนะ
เหนื่อยเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่สุด จอดรถไว้ตรงนี้นี่แหละ
แม่หาบิงเจอไหมอ่ะ
ไบร์ทนั่นแหละทำไมไม่ดูน้องล่ะ
ก็บิงอ่ะ ไปเองไม่ชวนพ่อแบงค์ไป
หนูก็ไม่ห้ามน้องอ่ะ
ก็หนูคิดว่าบิงอ่ะจะไปกับพ่อแบงค์ หนูบอกให้บิงอ่ะไปซื้อมาให้ แม่ไม่ดูบิง
ทำรายการน่ะ
บิง
บิง
ไปไหนมาสามวันสองศอก
ไปซื้อขนมให้พี่ไบร์ท
ทำไมไบร์ทบอกตั้งแต่ตอนเที่ยงอ่ะทำไมมาตอนเย็นเลยเนี่ย
แล้วทำไมขนมนี่ไปซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ใช่ซื้อมาใหม่
แล้วทำไมแกะแล้วอ่ะ
ก็มันไกลอ่ะหนูหิวหนูก็เลยพักกินด้วยแล้วยางก็แตกด้วยอ่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรบิงกลับมาแล้วกินขนมกันดี มาฉลองฉลอง
นี่พี่ไบร์ทนี่พี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทชอบกินรสนี้
น่ากิน
อ้าว บิง ปั่นจักรยานไปไม่ใช่เหรอแล้วจักรยานอยู่ไหน
อ๋ออยู่ตรงนู้นน่ะหนูเดินตั้งไกลเนี่ย
อ้าว
ก็ยางมันแตก
แล้วหนูก็เลยไม่ได้เข็นมา อ้าว ทำไงเนี่ยแม่ต้องไปตามแล้วล่ะแม่ต้องไปเก็บจักรยานแล้วล่ะ
ไปนะแม่แม่ต้องปั่นจักรยานไปเองนะ
สแน็คแจ๊คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลือง และยังมีสแน็คแจ๊ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มยังไม่หมดยังมีสแน็คแจ๊ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินสแน็คแจ๊คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลยสแน็คแจ๊คขนมดีของคนดี โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย